สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้ะเด่นบนอย่างเดียวนะคะชนอยู่ที่ศูนย์ว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะไปมักแนวแอดแนวแนวทางของแอดกัปตันเนาะพี่น้องเด่นบนอย่างเดียวนะคะศูนย์เด้อพี่น้องงวดนี้เด้อศูนย์นี่ยังดีเนาะพี่น้องเนาะนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าเบิ่งเด่นข้างเทิงแล้วมาเบิ่งเด่นล่างนะ เด่นล่างหกกับเจ็ดถ้าหกดับยายไพเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดที่สองของปีหกแปดเนาะ ยายไพดับหกล่างเนาะจ้าถ้าหกถ้าหกดับเอาอยู่ง่ายๆพี่น้องคะแขนแขนเหลือเจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเจ็ดอีหยังดีล่ะพี่น้องเจ็ดสี่บ่สี่มาแห้งเนาะแต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นก็บอกว่าสี่ดับเนาะเอามักตัวใดก็จวดจาดตัวนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันคือกันนะจ้าเด่นบนหกเด่นล่างเจ็ดว่าซั่นเนาะเอา เจ็ดหกศูนย์ สองหกศูนย์เนาะจ้าหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ข้างล่างเด่นเจ็ดนั่นเห็นบอกเพิ่นฟันเจ็ดมาให้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างเด่นเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ดและห้าเจ็ด สี่เจ็ดคือยายไพ่ไว้อีหลีเพราะว่าสี่มาแห้งแต่ว่าเก้าเจ็ดก็น่าลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนผู้ใดหมานตำเล่าน้ำยายไพ่ในพี่น้องค่ะยายไพ่บอกว่าถ้า ถ้ายายไพ่บอกว่าถ้ายายไพ่ บ่เข่ายายไพ่จะหยุดเพิ่นย่านยายไพ่หยุดเนาะพี่น้องตามเล่าเมื่อคืนเข่าเจ็ดแปดนะคะพี่น้องอ้าวว่าไปตามสูตรเนาะต่อไปเลยจ้ะเอาเข่าแปดเจ็ดเต็มๆเลยเนาะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนนะจ๊ะสิบหน่วยบนแนวทางของแอดอ่า สิบหน่วยบนนะคะแอดวิรัตเนาะมูเรียวศูนย์สองเก้านะจ๊ะมามาอ่ามาศูนย์นะจ๊ะหลักสิบเนาะงวดนี้อ่างวดที่แล้วศูนย์สองสี่ว่าซั่นพี่น้องศูนย์สองเก้าปะนะ เอางวดนี้ศูนย์สองสี่คือเก่าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแคปหน้าจอเนาะจ้ะอ่าเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเลขเด่นเลข อ่าเด่นบนล่างนะคะเน้นบนว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเด่นเก้าเนาะมาข้างเทิงออกศูนย์เก้างวดนี้เด่นแปดเนาะค่ะหกแปดข้างเทิงบ่พี่น้องหกแปดข้างบนหรือเปล่างวดนี้จะมาหกแปดไหม บาทที่นี่สูตรเก่าเล่าใหม่ว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นสามกับศูนย์มาศูนย์งวดนี้เด่นสี่กับเจ็ดนะจ้ะอีกสูตรหนึ่งเด่นบนล่างเนาะจ้ะหาเนาะงวดที่แล้วเด่นสองมาหลักร้อยเอาสามสูตรมีอยู่ที่อันแรกนะคะอันแรกมีแปดอันที่สองมีสี่กับเจ็ดอันที่สามมีห้าลองเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมาตั้งใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มตามเพิ่นได้เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพี่หนวดว่าสั้นเพิ่นทักอ่าเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องบอกยายไพ่ขอขอแนวทางของพี่หนวดเนี่ยว่าสั้นเด่นล่างพี่หนวดนะคะพี่น้องคะเด่นล่างงวดแล้วเข้าหาหนึ่งเนาะงวดนี้สามเจ็ดศูนย์สองเนาะจ้าสามสองเจ็ดสองสามศูนย์เจ็ดศูนย์สำหรับแนวทางของพี่หนวดขอบคุณพี่หนวดใจดีหลายๆนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรใหม่นะคะล่างคือกันเนาะห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้าหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะจ้าเลขมีสิทธิ์ออกอันเก่าได้ทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของไผเนาะเป็นแนวทางของอาจารย์นิวัฒน์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าตำไทยเนาะค่ะขนมไทยรัฐบาลไทยเนาะค่ะเด่นศูนย์กับหกฟันหกเนาะจ้าเน้นหกศูนย์นะคะอ่าหกศูนย์หกนะคะหกหกแล้วก็หกสองเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดหกสองนะคะพี่น้องชวนสุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้แม่นมากคำเทพแม่เปียวเพิ่นทั้งแม่เปียเพิ่นยังอยู่บ่เนาะแม่เปียเพิ่นบ่เห็นคอมเมนต์เข้ามานะจ้าเพิ่นบอกว่าเด่นสองเนาะพี่น้องเนาะสองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองห้าและสองแปดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดสตางค์บอกว่าด้วยบนบ่มีหกเด้อว่าซั่นงวดที่แล้วดับสามเนาะจ้าเอาอยู่ออกศูนย์สองเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหกบ่มาหลักหน่วยหกบ่มาหลักหน่วยเอาไปไว้หลักสิบก็ได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคันผู้ใดมักหกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แคปหน้าจอนภัสแจ่มจรัสศรีเนาะค่ะเนาะนภัสแจ่มจรัสศรีนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า เลขเด่นงวดนี้นะคะเอาแคปหน้าจอส่วนคันเพิ่นลงชุดตัดให้นะคะจะเอามาลงอีกให้อีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ถ้าญาติรัฐบาลว่าซั่นพี่น้องคะของแอดวิษณุเนาะเด่นสองกับแปดฟันแปดสองแปดห้าว่าซั่นสองห้าสองแปดแปดห้าอ่าแล้วก็แถมแปดเจ็ดกับแปดหกนำเด้อว่าซั่นสำหรับแนวทางแอดวิษณุเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดแอดอนุวัฒน์เรียนแจ้งว่าซั่นพี่น้องคะเลขเด่นล่างชุดเต็มแคปหน้าจอได้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลยนะพี่น้องเนาะอันใดอันตัวเลขหลายเนี่ยไพ่ก็ขออนุญาตนะพี่น้องเนาะขออนุญาตบ่อ่านให้นะคะพี่น้องคะย่านหลงลืมเนาะเป็นหยังดอกพี่น้องเนาะเฒ่าแล้วก็บ่ได้เฒ่าเลยได้ลืมเนาะพี่น้องเนาะอ้าวต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลเนาะใครรอมิสเตอร์บอลพี่น้องคะมาแล้วเนาะมิสเตอร์บอลบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่นอยู่ที่วสันเด่นซีเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าอ่า เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่ เม็ดเดียวแขนแขนหนึ่งสี่ส่วนชุดเต็มแคปหน้าจอเนาะจ้ะยายไพ่น่าจะเน้นเก้าสี่เนาะพี่น้องของยายไพ่พอทำเดี๋ยวทำให้ลงมือแรงเนาะสัญญาว่าจะลงให้มือแรงนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของยายไพ่เนาะจะทำสูตรให้นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดจอยใจดีขนมไทยเด้อว่าสั้นชุดลางเนาะพี่น้องดอเด่นสี่กับห้าถ้าสี่มากก็จะเป็นสี่หนึ่งนะคะสี่สาม สี่สี่ สี่หนึ่งเพิ่นมีสองเทือเนาะอ่าถ้าไปหามากก็ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามและห้าสี่เนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาสั้นค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของเอราชนกเนาะค่ะขนมไทยนะคะชุดเต็มล่างเนาะเพื่อนเน้นหาสองส่วนห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดเป็นตัวรองนะคะห้าสองกันนารุ่นเด้พี่น้องอุ้ยสองห้าน่าจะเต็มนะคะเพราะว่าเป็นแนวทางสูตรอันนั้นของเพื่อนเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเอ่อเป็นแนวทางของใครเอ่ยอาจารย์พีนะคะเด่นบนหกหนึ่งสอง หกสอง หกหนึ่งและห้าหนึ่งเนาะจ้ะเด่นล่างห้าสอง ห้าหก สี่สองและสี่หกเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นสรุปบนล่างเด่นเจ็ดบนเนาะจ้ะเน้นศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ดเด่นล่างนะคะเด่นล่างสามศูนย์สาม หนึ่งสาม ห้าสาม หกสามและเก้าสามแอดนั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้พี่ซีนวลนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นเก่าเนาะจ้ะเอาแคปหน้าจอเก้าหนึ่ง เก้าห้าและเก้าเจ็ด สองเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดนะคะอันนี้เป็นแนวทางหนูน้อยพรสวรรค์เด่นสองเนาะจ้ะฟันไปที่สองแปดนะคะสองสี่ สองห้า สองหกเป็นสองหก สองเจ็ดเป็นตัวรองสองสองแปด สองสองหกเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอ่าลือลั่นสนั่นเมืองวสันยายไพ่เห็นเราโพดเราเราอยู่ไกลๆกันกับยายไพ่เนาะเราอยู่จอมทองซอยสิบเก้ายายไพ่อยู่จอมทองซอยสิบหกเนาะพี่น้องเนาะใกล้ๆกันแต่คนละฝั่งเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะเพิ่นบอกว่าสี่เจ็ด สี่หนึ่ง แปดเจ็ดและแปดหนึ่งนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้ชุดเต็มนะคะสิบหกชุดกำลังดีแคปหน้าจอแนวทางของแอดนั่นชุดตัดชุดเน้นก็มีแล้วมักชุดใดจวดจาดชุดนั่นค่ะพี่น้องคะเนาะพิจารณาน้ำเพิ่นใดค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยดับสิบล่างดับสี่ว่าสั้นแอดใช้คุณว่าถ้าชอบสี่ย้ายไปหลักอื่นว่าสั้นย้ายไปไว้หลักหน่วยก็ได้เด้อว่าสั้นพันเพิ่นว่าคันผู้ใดมักสี่หลักสิบดับเด้อว่าสั้นเพิ่นว่าแอดใช้คุณละว่าเนาะมาเบิ่งค่ะแนวทางนะคะตำไทยเนาะค่ะสำหรับแนวทางแอดสร้างคนกี่ตัวเนาะ เอ่อเด่นบนเก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สามเนาะจ้ะเด่นล่างนะคะเจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หก ห้า ศูนย์ สามสำหรับสร้างคนกี่ตัวต่อไปเลยจ้ะอันนี้ชุดเต็มเพิ่นนะคะชุดเต็มพี่ควายคนโกนะคะเพิ่นบอกว่าแปดเจ็ดเม็ดเดียวแขนๆว่าสั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่าส่วนแปดสอง แปดห้า เจ็ดสองและเจ็ดเก้าเป็นตัวรอง ส ศูนย์ แปด เจ็ด สาม เจ็ด สอง เด่นแปดว่าสันพี่ควายคนโกเนาะอ้าวมาเบิ่งชุดเด่นล่างเพิ่นนะจ๊ะเด่นล่างงวดที่แล้ว ศูนย์ สาม หามาหานะจ๊ะของแอดวิรัตน้องงวดนี้ห้าแปดศูนย์มักตัวใดจวดค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าปิดท้ายโดยแนวทางสรุปล่างย่าโมออกศึกเนาะห้าแปดเจ็ดสองมักตัวใดจวดจาดฟาดบึ้มท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะจ๊ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า